ประกอบพิธีให้เกิดเป็นสิริมงคล นะฮะนะ จิจะกัมมัง อสัญจิจะกัมมัง ยะมันตุเม อโหสิกัมมัง พระวันตุเม กรรมชั่วอันใด ที่ข้าพเจ้าทำไว้ ด้วยกายและวาจาใจ ในพระพุทธ ในพระธรรม ในพระสงฆ์ ศรีสู่ฝัน คุณพระบิดามารดา ช่วงนี้ก็จะได้ทำการผูกข้อไม้ข้อมือนะแล้วก็รดน้ำด้วยนะรดน้ำด้วยนะ แม่ก็ให้โชคให้ลาภลูกๆหลานๆนะแม่นะ น้ำศักดิ์สิทธิ์
เจ้าหอมลอยลม แดดร้อนแรงเจ้าอยากลา ที่ไหนจงมา รักได้ ชัยยา มาขอ
คุณแม่สมส่วนนะฮะ
สุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนนะจ๊ะ
ทอง ให้คุณแม่ จงอยู่ร่มเย็นเป็นสุข
อย่าร้องไห้นะจ๊ะ ให้มีความสุขนะจ๊ะ ทำให้แก้วเข้าก่อน เอาวุโสก่อน เอาไหลตามไปก่อนนะพี่อะไรแบงค์พันไหนไปไหน
ทำสายสิญจน์มา10 เส้นนะ10 เส้นก็ไม่พอนะ อันนี้เราถือว่าเตรียมงานนะ เตรียมงานเพราะเราต้องทำพิธีสู่ฝันด้วย
ชมป่า เขา ลำเนาไทย เชิญไหลตา พระที่กลิ่นหอม ดม พระยนต์ชื่นใจ เรา ข้าน้อยแต่งไว้ ร้อยพวงมาลัยจะขอให้ สวง
อคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา
มีไหมท่านมาลูกท่านมีไหมลูก
นะโมพุทธายะ พระพุทธ ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอุกาสะอุกาสะข้าพเจ้าจะขอนอบน้อมยกมากลบจบเหนือเกศาข้าพเจ้าขออุทิศมีจิตศรัทธา
พระไตรรัตนญาณ ปากนโกนาคมประกาศสปาติสามเพียงนามอนุกรมผสมนโคดมเป็นที่สีด้วยกันแหละท่านบัญญัติพระศาสนาเป็นที่อธิษฐานของพระศาสดาข้าพเจ้าจะขอเคารพนบนิ้ววันทาดวงจิตเจตนาไหว้พระเจดีย์ข้าพเจ้าจะขอบูชาองค์พระจุฬา
นิ้วมือทั้งสาม ราชินสีพระศรีสัจมณีพระเจดีย์พระศรีมหาโพธิ์พระศรีมหาชัยพระอุโบสถพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์พระกุสันโธพระโกนาคมพระพุทธนับถือแก่ฝูงชนกุศลพลครูพระพุทธเจ้าทั้ง30ทัศครูเป็นบารมีครูพระธรรม
เจ้าที่เป็นที่เคารพ
84,000 พระเทวาสัพพโทสังฆมันตุเม ว่าสาธุสาธุโอปสีสีข้าพเจ้าขออัญชลีขอถวายเครื่องพระบายสีหัวหมูสุกรเครื่องสักการะบูชา
มาสนองของท่านเทวดา
ข้าพเจ้า
ละซึ่งกิเลสบริสุทธิ์เมตตา วิชาจรณะ สัมปันโน
สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เนื่องจากเป็นวันที่สำคัญ วันหนึ่งของ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับหรือว่าพ่อตากของพวกเรานะครับ เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพนะครับพระองค์พระราชสมภพในวันที่ 17 เมษายน 2277 นะครับ นับว่าวันนี้เป็นวัน ที่สำคัญอีกหนึ่งวันนะครับผมก็เลยนำบทเพลงมา
ฟ้าและพื้นน้ำยันพื้นดิน เหงื่อในกายรินไหลยังไม่เศร้าเลือดไทยรังริน ข้าจะรบจนหัวใจขาดดิ้นเพื่อเอากรุงศรีคืนมา ฝ่าคลื่นลมที่ทางโถมในใจมันจะเป็นหรือจะตายให้รู้กัน จงโห่ร้องให้กึกก้องทั่วท้องนา ทั่วเขตครามไม่ครามครันยันกรุงศรี ละเลงเลือดฝากหัวใจเป็นชาติพลี แผ่นดินนี้จะต้องมีแต่เพียงไทย กูจะรบจนสุดใจให้ขาดดิน เพื่อรักษาพื้นแผ่นดินนี้ไว้ให้ได้ วันนี้กูยังคงมีลมหายใจ พรุ่งนี้กูจะต้องตาย ปันปันปัน เจ้าตากสินเปล่งวาจาทหารข้าเอ่ย อย่ากลัวเลยแม้นรกและสวรรค์ ตายหรืออยู่อยู่หรือตายไม่สำคัญ รุกโรมรันฟันตีไม่มีเกรง มองจันเห็นท่านยิ้มกระยิ้มย่อง ใคร อย่ามาเข้าครองและข่มเหงกูจะสู้อย่างดีเดือดเลือดละเลง ไม่มีเกรงจะฟาดฟันให้มันไล่ไล่ไล่ หากรักษาพื้นแผ่นดินนี้ไว้ไม่ได้ กูจะอยู่อย่างไรอยู่อย่างไรให้คนขัน กูขอตายเสียดีกว่าอายหมามัน ไม่มีวันอยู่ใต้บาทเป็นทาสใคร ศึกครั้งนี้จะเป็นศึกครั้งสุดท้ายฝากชื่อไว้เป็นประวัติแก่ลูกหลานให้จดจำไว้เท่านานแสนนาน ว่าเราคือทหารของแม่ทัพเรือกู้ชาติ หากรักษาพื้นแผ่นดินนี้ไว้ไม่ได้ กูจะอยู่อย่างไรอยู่อย่างไรในคนทัน กูขอตายเสียดีกว่าอายหมามัน ไม่มีวันอยู่ใต้บาทเป็นแค่ใคร
ขอบคุณมากครับ เสียงดังป่ะไม่เสียงดังไหม
โอ้
เออยังดังอยู่นะ เสียงดังๆจะร้องก็บอกอยากฟังเสียงดังๆร้องให้ดังกว่านี้หน่อยเพลงสุดท้ายนี่ต้องร้องให้เต็มที่ร้องใช้อะไรร้องเวลาร้อง ใช้หัวใจ จำได้ไหมสอนว่าไงเวลาร้องเพลงให้ใช้อะไรร้อง พูดเอาใช่ไหม
หัวใจ
ใช้หัวใจร้อง ใช้หัวใจร้องนะ เพลงนี้มอบถวายให้ใคร
ถวายให้พ่อตาก
พ่อตากอ้าวถวายพ่อตาก สวดคาถาพระเจ้าตากก่อนจะร้องเพลงนี้ดังๆดังๆ
โอมสิโนราชาเทวะชัยตุภวังสัพพสัตตูวินาศติโอมสิโนราชาเทวะชัยตุภวังสัพพสัตตูวินาศติ โอมสิ โอราชาเทวะชัยตุภวังสัพพสัตตูวินาศติ
ฟังเลยครับ มหาราชชาตินักรบครับ
ฟ้าประทานให้ท่านเกิดมาเป็นผู้พลิกแผ่นดินคือมหาบุรุษพระเจ้าตากสินเพื่อก่อเพื่อกู้พื้นดินให้ชนชาติไทย เกิดมาเพื่อเป็นนักรบไม่ยอมสยบก้มหัวให้ใครศัตรูกล้าแกร่งมากมายเพียงใดจับดาบแกว่งไวลุยเข้าไป ไม่เคยกลัว พระเจ้าตากสินมหาราชมหาราชาตินักรบมหาราชผู้ไม่ยอมสยบรบเป็นรบตายเป็นตายลุยข้าศึกบนหลังมาประกาศสักดาราคือคนไทยวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ให้เราคนไทยได้มี แผ่นดิน ย้อนไปปี 2310 อโยธยาถึงคราล่มสลายบ้านเมืองถูกเผาจนวอดวายข้าศึกบุกทำลายเสียจนต้องเสียกรุง พระยาตากทนดูไม่ได้ที่บ้านเมืองวอดวายเป็นจุนไอคิดแทงเผื่อหัวใจลูกผู้ชายมาถูกเหยียบไรนะถูกยาเกียรติภูมิ พระเจ้าตากสินมหาราชมหาราชชาตินักรบมหาราชผู้ไม่ยอมสยบรบเป็นรบตายเป็นตายลุยข้าศึกบนหลังมาประกาศสักดาข้าคือคนไทยวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ให้เราคนไทยได้มี แผ่นดิน มหาราชานักรบนักรบกู้แผ่นดินจอมราชันองค์เจ้าตากสินรบเป็นรบตายเป็นตายลุยข้าศึกบนหลังมาประกาศสักดาข้าคือคนไทยวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ให้เราคนไทยได้มี แผ่นดิน
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณดังๆเสียงหมดแล้วใช่ไหมเสียงหมดหรือยังพูดดิ
คุณครับ หมดแล้วครับ
แต่ภูมิใจไหมได้มาร้องเพลงถวายพ่อตากภูมิใจไหม
ใจครับ
ภูมิใจมากแค่ไหน
สุดครับ
ฮะ
ที่สุดครับ
ที่สุดนะครับโอเคครับขอบคุณทุกท่านมากครับขอบคุณครับ
อยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อน จิตใจอาวรณ์มาเล่าสู่กันฟัง อยุธยาแต่ก่อนนี้ยัง เป็นดังเมืองทองของพี่น้องชาวพงไทย เดี๋ยวนี้สิเป็นเมืองเก่า ชาวไทยแสนเศร้า ถูกข้าศึกรุกราน ชาวไทยทุกคนหัวใจร้าวรานข้าศึกเขาคลานแหลกลานวอดวาย เราชนชั้นหลังมองแล้วเศร้าใจ อนุสรณ์เตือนให้ชาวไทยจงมั่น สมัครสมานร่วมใจกันสามัคคี คงจะไม่มีใครกล้าราวีชาติไทย อยุธยา เมืองเก่าของเราแต่ก่อน จิตใจอาวรณ์มาเล่าสู่กันฟัง อยุธยา
นจอมอัครมหาราชา ทรงกอบกู้แผ่นดิน ให้เราอยู่กินนานมา ด้วยสำนึกในพระกรุณา พระคุณท่วมฟ้าวารี เกิดมาเป็นลูกพ่อ ไม่ท้อไม่ถอยไม่หนี พร้อมจะสร้างความดี อุทิศพลีถวายพระองค์ ลูกขอตั้งปณิธานจะสืบสานและทำรง ไทยจะอยู่ยืนยง มั่นคงสมเจตนา เราลูกพ่อตา องค์พ่อตากสิน ขอทดแทนแผ่นดิน ไว้เป็นพุทธบูชา จะตามรอยพระองค์ ยึดมั่นในเจตนา น้อมกายวาจา ให้คนไทยรักษา ให้รู้รักรู้สามัคคี
ถ้าพี่จรินอยู่เนี่ยพี่จรินบอกขอให้ถูกหวยทุกคนเลย
ขอให้รวยขอให้รวย
เรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเชิญอาจารย์
ขอเนื้อเพลง รวบรวมเก็บไว้ปีไว้คราวต่อไปด้วยครับ
เกิดมาเป็นลูกพ่อ แห่งองค์พระเจ้าตากสิน องค์พระภูมินทร์จอมอัครมหาราชา ทรงกอบกู้แผ่นดิน ให้เราอยู่กินนานมา ด้วยสำนึกในพระกรุณา พระคุณท่วมฟ้าวารี เกิดมาเป็นลูกพ่อ ไม่ท้อไม่ถอยไม่หนี พร้อมจะสร้างความดี อุทิศพลีถวายพระองค์ ลูกขอตั้งปณิธานจะสืบสานและทำรง ไทยจะอยู่ยืนยง มั่นคงสมเจตนา เราลูกพ่อต องค์พ่อตากสิน ขอทดแทนแผ่นดิน ไว้เป็นพุทธบูชา จะตามรอยพระองค์ ยึดมั่นในเจตนา น้อมกายวาจา ให้คนไทยรักสามัคคี เราลูกพ่อตาก องค์พ่อตากสิน ขอทดแทนแผ่นดิน ไว้เป็นพุทธบูชา จะตามรอยพระองค์ ยึดมั่นในเจ